สวัสดีครับ เดี๋ยวจะรีวิวการผ่า จำปาวิธีการผ่าจำปานะครับก็คือโอ้นี่ไม่ต้องกระแทกเลยจะไหมถ้าลำเล็กๆอ่ะต้อง
สบาย
สบายเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้กำลังรีวิวผ่า ไม้ไผ่นะครับด้วยจำปาผ่าไม้ไผ่ นี่ฮะดูวิธีการผ่านะครับอุปกรณ์ตัวนี้ถ้าใครสนใจทักมาทาง ใต้คลิปมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับ อันนี้คือผ่าสี่จะไม่ต้อง
ผ่าสี่ครับ
ผ่าสี่นะครับ หากใครสนใจจำปานะครับทักมาได้เลยครับ นี่ สวัสดีครับ คนไหนที่ดูก็คือที่ก็สาธิตก็คือการผ่าไม้ไผ่ นะครับโดยใช้อุปกรณ์จำปาผ่าไม้ไผ่ นะครับเครื่องมือ ที่ เขาเรียกว่า จะทันสมัยหรือเปล่านะก็คือเป็นการคิดค้นของอ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการผ่าไม้ไผ่เพื่อทำกระท่อมไม้ไผ่ให้ไว นะครับแล้วซี่จำนวนซี่นี้เท่ากัน นะเท่ากัน ใครสนใจก็ แอดไลน์ทักไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับนี่ ร้านนี้ผลิตกระท่อมไม้ไผ่นะฮะแต่ว่าจำหน่ายอุปกรณ์ตัวนี้ก็ไม่ได้จำหน่ายนะ ถ้าจะซื้อก็แอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ แต่ส่วนซื้อกระท่อมไม้ไผ่นะต้องร้านน้องชายเลยครับต้องไผ่สีทอง นะครับ ส่วนจำปาป่าไม้ไผ่เนี่ย คนถ่ายอ่ะคนถ่ายจะขายเอง <laughs> เคยบอกให้น้องเขาขายแล้วไม่เอา <laughs> ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับนี่คืออุปกรณ์จำปาผ่าไม้ไผ่นะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ให้ดูนะครับ มีตั้งแต่สองซี่นะฮะสองซี่สี่ซี่ถึงสิบซี่นะครับแต่ตอนนี้ที่ใช้คือผ่าสี่ ผ่าห้าเพื่อปูพื้นกระท่อม นะครับความความกว้างของไม้ไผ่ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับส่วน จะมากจะเหลื่อมจะล้ำยังไงเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียก ขนาดไม้ไผ่ด้วยตอนนี้ผ่าไม้ไผ่เลี้ยงนะครับสองเมตรสามเมตรสี่เมตรผ่าได้หมดเลยครับท่านผู้ชม นี่นี่วิธีการใช้งานครับ นี่ไอ้ดูทุกมุมครับไอ้ดูทุกมุมว่าเขาทำมายังไงครับเนี่ยดูฮะดูดู ดูนะครับนี่ นี่ฮะโอเคนะครับอ้าวดูไปเรื่อยๆการผ่าไม้ไผ่ให้เร็วให้ไวในการทำกระท่อมไม้ไผ่ผ่ายังไง อ่าเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับสามนาที นี่ฮะ อันนี้คือวิธีการใช้จำปานะครับสนใจทัก add ไลน์มาเลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ส่วนคนไหนที่จะซื้อกระท่อมไม้ไผ่นะฮะ นี่ฮะศาลา หลังนี้เขาเรียกว่าศาลายังไงดีอ่ะหลังพิงกันอ่ะ
ศาลาร้านอาหารครับ
ศาลาร้านอาหารหนังอ่านั่งได้สองช่วงเลยนะ
สองฝั่ง
สองเมตรห้า
ห้องเป็นสองห้องนะ
สองเมตรห้าใช่ไหมกว่างนี้
แล้วกว้างสองสามครับ
สองสามนะกว้างสองสามลึก
สามสามแปด
สามแปดแบ่งสองช่วงนะครับวางโต๊ะตรงกลางนะครับราคาหมื่นห้านะ ราคาหมื่นห้านะครับตัวนี้สวยมากครับส่งฟรีสองร้อยโลร้านฝ่ายสีทอง สนใจทักไลน์มาเลยครับทักไลน์ทักเฟซมาเลยเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปครับ นี่ฮะท่านผู้ชมสวยงามจริงๆแบ่งสองช่วงนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือวิธีการผ่าไม้ไผ่นะครับแบบ แบบมืออาชีพเป็นอุปกรณ์ผ่าใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ
หมดแล้ว
โอเคนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ด้วย อันนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับสนใจก็ add ไลน์มาเลยครับ